สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องน้องแพรรี่สุดเจ๋งนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว ลำโพงยี่ห้อ NUBWO นะคะ รุ่น เอ็น เอส ศูนย์ สาม ศูนย์ จะเป็นยังไงไปชมกันเลย
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about.
หลังจากที่แกะกล่องกันไปแล้วนะคะ อุปกรณ์ข้างในก็จะมีดังนี้เลยค่ะ ก็คือตัวนี้นะคะคือ subwoofer ห้า วัตต์ หนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ speaker สอง วัตต์ สองตัวค่ะ สำหรับตัว subwoofer ตัวนี้นะคะ ก็จะมีปุ่มที่ไว้ควบคุมเสียงนะคะ ทั้งหมด สอง ปุ่มนะคะ ก็คือจะเป็นปุ่ม volume control นะคะ จะเป็นปุ่มที่ควบคุมเสียงค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียงก็คือปุ่มนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นปุ่ม bass control นะคะ ไว้ใช้ควบคุมเสียงเบสค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปุ่ม strong connection นะคะ จะไว้เสียบกับตัว speaker ตัวนี้ค่ะ สองตัวนี้คือสาย อันนี้จะไว้มาเสียบตรงช่องนี้นะคะ จะมีทั้งหมด สาม สีคือสีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีแดงค่ะ สำหรับการเชื่อมต่อการใช้งานนะคะลำโพง NUBWO รุ่น เอ็น เอส ศูนย์ สาม ศูนย์ จะใช้ไฟ ดี ซี ห้า โวลต์นะคะ หรือไฟกระแสตรงจากอะแดปเตอร์โทรศัพท์หรือพอร์ต ยู เอส บี คอมพิวเตอร์ค่ะ สามารถเชื่อมต่อการใช้งานได้กับคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก เกม controller mobile และแท็บเล็ตค่ะ ต่อไปนะคะก็จะไปทดลองการใช้งานกันนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะบอกขั้นตอนกันนะคะ ก็คือเอาสายของ ตัวเครื่องเนี่ยค่ะ ตรงของ subwoofer มาใส่มาเสียบกับอะแดปเตอร์ นะคะ เห็นไหม ปึ๊บ แล้วก็เสร็จแล้วก็เอาตัวสาย ตัวสายแจ็คเนี่ยค่ะ สองสายเสียบเข้ากับช่อง สองช่องนี้เลย แล้วก็เสียบปลั๊กนะคะ ต่อไปเราจะไปทดลองเสียงกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างไปเลยค่ะ เดี๋ยวลองไปปรับเบสดูนะคะ ว่าเสียงจะเป็นยังไง ก็เพิ่มเสียงด้วยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ เสียงเพราะไหม เสียงนุ่มไหมเนี่ย สุดยอดเลยนะ โอเคค่ะ เสียงใช้ได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเสียงของลำโพงยี่ห้อ NUBWO รุ่น เอ็น เอส ศูนย์ สาม ศูนย์ ตัวนี้นะคะ หากใครสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee เลยนะคะ ตอนที่เราซื้อมาในราคาประมาณ สามร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ รวมค่าส่งแล้วก็จะประมาณ สามร้อยหกสิบ บาทค่ะ ก็ไม่แพงนะคะ เสียงดีแล้วก็ได้คุณภาพด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับคลิปรีวิว
ลำโพงนะคะ ยี่ห้อ NUBWO นะคะ รุ่น เอ็น เอส ศูนย์ สาม ศูนย์ เป็นยังไงกันบ้างคะ
ถ้าชอบก็อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
I don't know where we're gonna fly like you.